ตอนกลางคืน คลังหนังสือ เรื่องมันยาวน่ะ เดิมทีข้าตั้งใจว่าจะอยู่ในวังเพื่อตามหาเบอร์เนีย เช่นนั้นท่านมิชิโยะตามหาเจ้าหญิงเบอร์เนียเจอหรือไม่ เจ้าหญิงเบอร์เนียทรงอยู่ที่ไหนกัน เออ เบอร์เนียตายไปแล้ว เช่นนั้นทำไมท่านมิชิโยะถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ เออ เรื่องนั้นน่ะ สถานะปัจจุบันของเจ้าและความโปรดปรานของฟาโรห์เดิมทีเป็นของเจ้าหญิงเบอร์เนียนะ หากเจ้าไม่ได้ยืมชื่อเจ้าหญิงเบอร์เนีย ฟาโรห์คงไม่โปรดปรานเจ้าหรอกนะ ฮะ เจ้าสมควรตาย อะ งั่ม เอ๊ะ สะบัด หลบไป เปปป้า เจ้ามันผู้หญิงสกปรก ข้าจะฝังเจ้าไว้กับเจ้าหญิงเบอร์เนียที่นี่แหละ อะ ปล่อยนะ ปล่อยนางเดี๋ยวนี้ อ๋อ เจ้าหญิงน้อย เจ้าไม่เป็นไรนะ ในเมื่อเจ้าปฏิบัติต่อสตรีในราชวงศ์อียิปต์บน ของข้าเช่นนี้ ข้าจะใช้เวทมนต์ทำให้เจ้าแยกเป็นชิ้นๆเหมือนเทพโอซิริส ไม่นะ เจ้าชายโจเซอร์ได้โปรดอย่าทำเช่นนี้เลย เจ้าหญิงน้อย คนคนนี้คิดจะฆ่าเจ้า ความเมตตาจะทำให้ศัตรูมีโอกาสฆ่าเจ้ามากขึ้นนะ แค่ขับไล่เขาออกจากวังก็พอแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาหรอกนะ เขาเป็นคนของเบอร์เนีย ฉันจะเอาชีวิตเขาได้ยังไงล่ะ ฟังคำของเจ้าหญิงน้อย โยนชายผู้นี้ออกไป ไม่อนุญาตให้เข้าใกล้พระราชวังอียิปต์ตอนบนของข้าอีกแม้แต่เพียงก้าวเดียว พะยะค่ะ เปปป้าเป็นอย่างไรบ้าง เอ๊ะ ข้ารู้จักสถานที่หนึ่งที่มียารักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนี้ได้ โปรดพาข้าไปที่นั่นเถอะนะ ที่นี่เคยมีกรงสิงโตอยู่ แต่ก็ยังเก็บยารักษาบาดแผลที่ดีที่สุดเอาไว้ด้วย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเข้ามาที่นี่ ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นเคยมากเลยล่ะ มียารักษาแผลชั้นดีที่สุดที่มินาเคยใช้น่าจะเหลืออยู่อีกมาก เอ๊ะ มินาเคยอยู่ที่นี่เหรอ เขาไม่ได้บอกเจ้าหรือยังไง ไม่แปลกใจเลย ฆ่าพี่ชายของตัวเองเพื่อขึ้นครองบัลลังก์ เขามีอดีตที่น่าสยดสยอง ถูกขังอยู่ในกรงกับสิงโต เขาจะบอกเจ้าหญิงน้อยได้เช่นไรกันล่ะ อยู่กับสิงโตเหรอ เหมือนว่าฉันเคยเห็นฉากนี้ในความฝันนะ ทำไมในหัวของฉันถึงมีภาพของมินาตอนเด็กๆได้ล่ะ จะคัดเลือกคนเข้าวิหารหรือพะยะค่ะ นางในเข้าไปในวิหารต้องได้รับมอบหมายจากฝ่าบาทนั่นก็ดี แต่หากมีการคัดเลือกจะไม่เป็นการเปิดโอกาสให้ศัตรูหรือพะยะค่ะ ให้โอกาสจึงจะเปิดเผยตัวไม่ใช่เหรอ หลังเทศกาลเสร็จ เป็นวันที่ฟาโรห์นำตัวนางไปเข้าในวิหารเพื่อสนทนากับเหล่าทวยเทพ ในเมื่อต้องการเข้าใกล้ข้าขนาดนี้ ก็ให้โอกาสศัตรูเข้ามาใกล้ข้า หากพวกเขาต้องการจะปลิดชีวิตของข้าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเขาแล้วล่ะ กระหม่อมไม่เห็นด้วยนะพะยะค่ะ ฝ่าบาทจะทรงเป็นเหยื่อล่อได้เช่นไร จะทรงทำให้พระองค์ตกอยู่ในอันตรายนะพะยะค่ะ คานุษเจ้าก็พูดอะไรหน่อยสิ ข้าเป็นแค่พ่อมดที่รับใช้ฝ่าบาท แค่อยากทูลถามฝ่าบาทว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพี่เนต ไม่สิ เจ้าหญิงเบอร์เนียหรือไม่พะยะค่ะ ข้าไม่ให้นางลงไปคัดเลือก แม้จะมีโอกาสตกอยู่ในอันตรายเพียงเล็กน้อย ข้าก็จะไม่ปล่อยนางมีส่วนเกี่ยวข้อง ดึกขนาดนี้แล้วเจ้าหญิงน้อยไปคลังหนังสือทำไมเหรอ เอ๊ะ อย่าขยับสิ ทายา เอ๊ะ ทายาเดี๋ยวก็หายนะ มิอาจปิดบังเจ้าชายโจเซอร์ได้ ข้ากำลังหาทางเข้าไปในวิหารเพคะ เขาเป็นพี่ชายของมินา แม้ว่าเขาจะขี้เล่นแต่เขาก็เพิ่งช่วยฉันเอาไว้ ดังนั้นเขาน่าจะเป็นคนดี หากเจ้าหญิงน้อยต้องการเข้าไปในวิหาร ข้าสามารถช่วยเจ้าได้นะ เอ๊ะ จริงเหรอ ขอแค่เจ้าหญิงน้อยเต้นรำกับข้าในเทศกาลเสร็จ ท่าทางของมินาจะเป็นเช่นไรนะ ข้าตั้งหน้าตั้งตารอเลยแหละ <laughs> เตะ เอ้อ นี่ เปปป้า มานี่นะ ทำแบบนี้ไม่ได้ ผู้ชายคนนี้เขาเพิ่งช่วยเรานะ อ๋อ นี่คงเป็นสัตว์พลังจิตสินะ มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนมินาจริงๆ หากไม่มีอะไรแล้ว ข้าไปก่อนละ ออกมา เจ้าชายโจเซอร์ บอกข้ามา น้องชายที่แสนดีของข้ากำลังคุยอะไรกับมือขวาของเขา ฟาโรห์ทรงเตรียมการคัดเลือกคนเข้าวิหารเพื่อกำจัดสายลับในคราวเดียว และไม่ยอมให้เจ้าหญิงเบอร์เนียเข้าร่วมการคัดเลือกพะยะค่ะ ไม่อนุญาตให้เจ้าหญิงน้อยเข้าร่วมเพราะกลัวว่านางจะตกอยู่ในอันตรายระหว่างการคัดเลือกเหรอ หรือกลัวว่านางจะไม่ได้รับการยอมรับจากเหล่าทวยเทพหลังจากที่นางได้รับเลือกกันนะ กระหม่อมไม่ทราบ เทพฮอรัส ท่านรู้สึกใช่หรือไม่ ว่ามินาที่ฆ่าพี่เซเนตไม่คู่ควรกับการเป็นฟาโรห์ มิเช่นนั้น ท่านจะส่งของขวัญชิ้นนี้มาให้ข้าทำไม มินาตกหลุมรักหญิงสาวผมบลอนด์ ที่มิใช่เจ้าหญิง และไม่ลังเลที่จะปกปิดตัวตนของนาง ผู้หญิงคนนั้นเป็นจุดอ่อนของมินา <laughs> ตอนกลางวันห้องโถง นางในที่เข้าวิหารพร้อมกับฝ่าบาทจะถูกเลือกโดยเชลยหรือ ได้ยินว่าตราบใดที่มีความทะเยอทะยานก็สามารถเข้าร่วมได้ ดีจริงๆนะ เป็นไปได้หรือไม่ที่จะได้พบฝ่าบาท ไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้แมนเนต ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว ใครที่สนใจสามารถมาลงชื่อได้ เอ๊ะ นั่นเบอร์เนียเหรอ โมริอุส เปิดโปงนาง ทำให้ถูกส่งตัวไปที่เหมืองหิน ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้น่าแปลกเสียจริง เบอร์เนีย ข้าต้องไปพบนาง เอ๊ะ เจ้าคือ ข้าชื่อดีด เบอร์เนีย ทำไมเจ้าไม่ไปลงชื่อล่ะ หากเบอร์เนียไปแล้วก็เราทุกคนจะต้องถูกเปรียบเทียบแน่ <laughs> เพราะนางสินะ ฝ่าบาทถึงทรงทำเรื่องแปลกใหม่ ผู้หญิงที่เล่นกับสัตว์ทุกวัน ร่างกายมีกลิ่นเหม็นไปทั้งตัว <laughs> จิตวิญญาณการแข่งขันของผู้หญิงง่ายมากที่จะถูกยั่วยุ พวกเจ้าพูดอย่างนี้ได้เช่นไร หากไม่ใช่เพราะเบอร์เนีย เราคงโดนฝ่าบาทสั่งประหารไปหมดแล้ว ช่างเถอะดีด ช่างมันได้เช่นไรล่ะ พวกนางเนรคุณเกินไปแล้ว ในหัวใจของฝ่าบาท สถานะของเจ้านั้นสูงกว่าเราอย่างเห็นได้ชัด ดีดเจ้า ก็แค่คำไม่กี่คำที่รั้งข้าไว้ ดูถูกเชลยคนอื่นๆก็เหมือนกับดอกบัวขาวที่บ้านเกิดข้า ดอกบัวขาวคืออะไรเหรอ นางรู้ว่าข้ากำลังพยายามที่จะยุแยงให้เกิดความบาดหมางเหรอ เป็นไปได้เช่นไร จนถึงตอนนี้ข้าก็ปลอมตัวมาอย่างดี ทุกคนสรรเสริญที่ข้าบริสุทธิ์และไร้อันตราย ไม่มีใครสังเกตเห็นการปลอมตัวของข้าซะหน่อย เบอร์เนีย เจ้าเป็นใครกันแน่ ผู้อาวุโส ข้าอยากลงชื่อให้ข้ายืมปากกาหน่อยสิ ไม่ได้นะ เอ๊ะ ทำไมกันล่ะ ไม่ได้นะเพคะ เจ้าหญิงเบอร์เนีย ฝ่าบาทตรัสว่าท่านไม่เชื่อฟังเขาขณะอาบน้ำ เขาไม่อนุญาตให้ท่านเข้าร่วมการคัดเลือกนี้ บางทีท่านควรไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทนะเพคะ มินาเหรอ <laughs> ยังบอกว่าชนะแน่นอน แม้แต่สิทธิ์ในการเลือกก็ยังไม่มี ปรนนิบัติฝ่าบาทไม่ดีสินะ เหมือนว่าใกล้จะหลุดพ้นจากความโปรดปรานแล้วล่ะสิ เจ้าหญิงเบอร์เนีย เจ้าหญิงเบอร์เนีย ท่านลงชื่อไม่ได้ จะทำเช่นไรล่ะ ใช้ชื่อหม่อมฉันในการเข้าร่วมเถอะนะเพคะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ข้ามีแผนที่ดีแล้วล่ะ ตามที่ฝ่าบาทตรัสไว้ได้ปฏิเสธคำขอของเจ้าหญิงเบอร์เนียและบอกให้นางมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพคะ เจ้าทำได้ดีมากไปเถอะ เพคะ หากฝ่าบาททรงทำเช่นนี้เจ้าหญิงเบอร์เนียจะเกลียดพระองค์เพราะไม่รู้จักความจริงนะพะยะค่ะ เกลียดข้าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ข้าไม่ถอยหรอกนะ ท่านพี่ไม่ได้ให้เบอร์เนียเข้าร่วมการคัดเลือกเหรอ เหมือนว่านางจะถูกปฏิเสธแล้วดีจริงๆ ข้าจะใช้โอกาสนี้เพื่อทำให้ผู้หญิงบ้านั่นไม่สามารถปีนข้ามหัวข้าไปได้อีก ต้องการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเหรอ มินานำรายชื่อคัดเลือกไว้ที่โถงศักดิ์สิทธิ์แต่โถงศักดิ์สิทธิ์มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา นอกจากข้าแล้วไม่มีใครช่วยเจ้าได้เจ้าอยากบอกว่าเงื่อนไขกับข้าหรือไม่ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อย่างไรเสียก็ไม่สามารถเต้นรำเหมือนเทพได้ เจ้าหญิงน้อยมีคนเต้นรำด้วยหรือไม่หรือว่าจะเป็นมินา เอ๊ะ ข้าไม่มี ข้าแค่ไม่อยากเต้นเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับฉันนะเห็นได้ชัดว่ากำลังร้องขอโจเซอร์แต่ฉันยังต่อรองกับเขาอีก แต่ว่า แค่นึกถึงการเต้นรำในงานแล้วคิดว่าจะทำให้แมเนจไม่พอใจฉันก็ไม่อยากรับปากโจเซอร์แล้วล่ะ เจ้าหญิงน้อยช่างพิเศษจริงๆมีผู้หญิงในอียิปต์มากมายที่อยากเต้นรำกับข้า เจ้าหญิงน้อยบอกว่าไม่ต้องการนั่นคือสิ่งที่ดึงดูดมินาเหรอ เราหยุดนอกเรื่องกันได้แล้วล่ะบอกเงื่อนไขของเจ้ามาเถอะ เจ้าหญิงน้อยรู้จักเทพเซตหรือไม่ มีข่าวลือว่าเทพเซตเทพเจ้าแห่งสงครามทำให้เทพโอไซริส น้องชายของเขาสับสนกับน้ำศักดิ์สิทธิ์และสามารถเอาชนะเขาได้ มีข่าวลือว่าจะมีถ้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ปรากฏอยู่ในเทศกาลเสร็จข้าต้องการมัน ไม่มีปัญหา จะต้องไม่ทำให้เมเนตไม่มีความสุข นั่นคือทางเข้าโถงศักดิ์สิทธิ์ อีกเดี๋ยวข้าจะพาคนออกไปเจ้าก็ใช้โอกาสนั่นแอบเข้าไปนะ พวกเจ้าสองคน ข้ามีเรื่องอยากจะถามพวกเจ้า เจ้าชายโจเซอร์เชิญตรัสพะยะค่ะ ย่องย่อง โถงศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีแค่ยามที่หน้าประตูเท่านั้นนะ หากเจ้าหญิงน้อยถูกสัตว์ร้ายกินในโถงศักดิ์สิทธิ์สีหน้าของมินาจะเป็นเช่นไรนะ เข้ามาได้ง่ายมากเลยจริงไหมเปปป้า ฮะ เอ๊ะ นั่นคงจะเป็นรายชื่อผู้สมัครสินะ ในโถงศักดิ์สิทธิ์เลี้ยงสิงโต เอ๊ะ แม้จะไม่ได้ตัวใหญ่เท่าชู แต่สิงโตทั้ง3ตัวก็ได้รับการฝึกฝนอย่างเห็นได้ชัด สื่อสารกันไม่ได้ง่ายๆแน่ แต่ว่าฉันเป็นครูฝึกสัตว์นี่นะ ค่อยๆถอย จริงด้วยสิ ฉันเดาไว้ไม่ผิดเลย ชูเป็นสิงโตที่พิเศษที่สุดในวัง สิงโตตัวอื่นแค่ได้กลิ่นชูก็ถอยหนีด้วยความกลัว ห้องนอนของมิชิโยะ เบอร์เนียยังไม่กลับมาเหรอ เจ้าหญิงบอกว่าคืนนี้ต้องการพักผ่อน ไม่ให้เราตามไปเพคะ นี่ เป็นแค่เฉลยนะเป็นเจ้าหญิงด้วยเหรอ เอ๊ะ คงเป็นเพราะนางไม่ได้รับเลือก จึงไปร้องไห้กับพระเจ้า ข้าจะรอนางกลับมาอยู่ที่นี่ เจ้ามานวดเท้าให้ข้าสิ คุกเข่าแทบเท้าข้า ข้าจะให้เจ้าเป็นคนรับใช้ เอาละ เพิ่มชื่อเรียบร้อยแล้ว ฮะ มีคนแอบเข้าไปในโถงศักดิ์สิทธิ์เพื่อเพิ่มชื่อเหรอ ใครน่ะ ข้าเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ เจ้าถามว่าข้าเป็นใครเหรอ สาวน้อยมนุษย์ประหลาด ใส่หน้ากากเทพเซตเหรอ นำข้อความของข้าไปบอกเมเนต เอ๊ะ บอกเขาว่าใกล้จะครบกำหนดแล้ว นี่ เดี๋ยวก่อนสิ นี่ เจ้าเป็นใครกันน่ะ พูดให้ข้าเข้าใจหน่อยสิ ครบกำหนดอะไร นี่มันทางตันหรอกเหรอเนี่ย แล้วคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ หรือว่าที่มีกลไกอื่นในโถงศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ เปปป้ากลัวเหรอ เอาล่ะ เราออกไปกันเถอะนะ นี่ก็ดึกแล้ว เจ้าหญิงน้อยก็ยังไม่ออกมา ไม่มีใครเคยแตะต้องสิ่งที่ปกป้องโดยสัตว์เทพของโถงศักดิ์สิทธิ์ได้ น่าเสียดาย แต่นางก็สมควรตายแล้วล่ะ <laughs> ถูกกินโดยสัตว์เทพผู้พิทักษ์ตายอย่างสยดสยอง ข้าต้องไปบอกมินา ฉวยโอกาสตอนที่เขากำลังย่ำแย่และ ไง เอ๊ะ เจ้าออกมาได้เช่นไรน่ะ เพิ่มชื่อสำเร็จแล้วก็ออกมานะสิ ขอบใจนะ โจเซอร์ เดิมทีข้าก็แค่พูดไปเท่านั้น ไม่นึกเลยว่าจะประสบความสำเร็จ ช่างเถอะ ข้าไม่เสียหายหรอกนะ จริงสิ ช่วยบอกคนที่อยู่ในห้องโถงศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ครั้งหน้าจะโผล่ออกมาก็อย่าแสร้งทำเป็นผี คนเหรอ โถงศักดิ์สิทธิ์เคยเป็นสถานที่สำหรับสักการะเทพเซต แต่ภายหลังถูกทิ้งร้างใช้สำหรับเก็บของต่างๆ ไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นั่นนี่นะ ห้องนอนของเบอร์เนีย ระวังนะ ข้ายังไม่ได้ให้อาหารมัน เจ้าอาจถูกกัดได้ อ้าท่านผู้อาวุโสมีสถานะที่มีเกียรติ เห็นได้ชัดว่าฝ่าบาททรงส่งนางมาดูแลเจ้าหญิงเบอร์เนีย ถูกเจ้าหญิงคามอนเรียกให้รับชม เพราะเจ้าหญิงเบอร์เนียไม่ได้รับเป็นที่โปรดปรานแล้วถึงได้โดนกระทำเช่นนี้ เบอร์เนียจะสูงส่งแค่ไหน เทียบกับเจ้าหญิงคามอนได้เช่นไรกันล่ะ ฝ่าบาท เจ้าหญิงเบอร์เนีย ผงไล่งู หนี เอ๊ะ งูของข้า งูของข้าหนีไปแล้ว เจ้าหญิงเบอร์เนีย ไม่เป็นไรแล้วนะ ในเมื่อข้ากลับมาแล้ว จะไม่ปล่อยให้ใครรังแกเจ้าได้อีก